คำเตือน คลิปนี้จัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทาง ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น เด็กอายุต่ำกว่า 18 ปีต้องมีผู้ปกครองให้คำแนะนำ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ครับผมสวัสดีครับ FC ทุกคนทุกท่านนะครับ วันนี้ก็ มาพบมาเจอกันเหมือนเดิมนะครับ วันนี้ก็ ตรงกับวันอาทิตย์นะครับ วันอาทิตย์นะครับ FC ทุกคนทุกท่าน วันอาทิตย์ที่3นะครับ วันนี้ นะครับพรุ่งนี้นะครับวันจันทร์นะครับ วันจันทร์ที่4นะครับเนาะ หรือว่าวันจันทร์ที่4นะครับ FC ทุกคนทุกท่านนะครับ วันนี้ก็มีแนวทาง นะครับของหวยลาวพัฒนานะครับของเซียนอุดรนะครับเนาะงวดที่ผ่านมาก็ขอโทษขออภัยด้วยนะครับเนาะมีแต่ของเซียนอุดรคนเดียวนะครับที่หลุดนะครับนอกจากนั้นเข้าเมิดนะครับมาเข้าหมดทุกคนนะครับเนาะ นะครับ4-5เซียน5-6เซียนนะครับเนาะ ไม่ว่าจะเป็นเซียนลำปาวเซียนอาคนโคราชกทม แล้วก็บ้านนอกเซียนลุนนะครับ5เซียนเข้าเบิดนะครับ ไม่เข้าแต่เซียนอุดรนะครับเนาะเซียนอุดรไม่เข้านะครับงวดที่แล้วนะครับอ่ะเราก็มาตามกันต่อนะครับเนาะ สูตรนะครับมันก็มีเข้ามีหลุดนะครับเป็นเรื่องธรรมดาเด้อนะครับ FC ทุกคนทุกท่านนะครับ เนาะก็เป็นแค่แนวทางนะครับเนาะเป็นแค่แนวทาง สูตรก็ มีเข้ามีหลุดนะครับเนาะก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมก็แล้วกันนะครับเนาะ อ่ะวันนี้มาดูกันว่าเซียนอุดรให้ตัวใดกันบ้างนะครับเลขวิ่งมี3 4เลขเด่นนะครับเนาะเนี่ยเด่นมี3 4 5นะครับ มาดูนะครับจับคู่มีตัวไหนกันบ้างนะครับเนาะ มี36 32 33 39นะครับ FC 41 40 45แล้วก็46นะครับก็ขอให้เข้าเด้อนะครับงวดนี้ก็ขอให้เฮงขอให้ปังนะครับสำหรับ แนวทางนะครับลาวพัฒนาของเซียนอุดรนะครับเนาะ นะก็ขอให้เฮงขอให้ปังขอให้เข้าเด้อนะครับเนาะ FC ทุกคนทุกท่านจะได้มีโชคมีลาภกันนะครับใกล้จะปีใหม่แล้วนะครับ ใกล้จะปีใหม่แล้วนะครับขอให้เฮงๆปังๆกันนะครับเนาะ นะในโชคลาภ ขอให้ถูก2ตัวตรงๆบนล่างไปเลยนะครับเนาะ นะครับก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ FC นะครับสูตรนะครับก็มีเข้ามีหลุดนะครับมีเข้ามีหลุดเด้อนะครับเน้นย้ำไว้ตลอดนะครับเนาะ นะแอดก็เน้นย้ำไว้ตลอดว่าสูตรนะครับมันมีเข้ามีหลุดนะครับ เนาะ มันจะ ไม่มีใครสามารถรู้ได้เลยว่ามันจะเข้าตัวไหนหลุดตัวไหนนะครับงวดที่ผ่านมาก็ออก 3851 นะครับเนาะ นะก็ ใครที่ติดตามนะครับสำหรับท่านที่ติดตามนะครับก็มีโชคมีลาภกันไปทุกคนนะครับเนาะ สำหรับท่านที่ติดตามนะครับเนาะ ก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ ผมว่า ทุกคนนะครับถ้าเข้าติดตามนะครับถูกแทบทุกคนนะครับเนาะผมว่าถูกแทบทุกคนแหละครับเนาะ ถ้าผู้ใดได้ติดตามนะครับเนาะนะครับก็ กดติดตามกดแชร์กดไลค์นะครับเนาะเพื่อไม่ได้พลาดคลิปดีๆนะครับเนาะคลิปดีๆ นะครับคลิปใหม่ๆนะครับเนาะถ้าลงคลิปใหม่ๆมันจะอัปโหลดมาให้ FC ได้ชมกันไวๆนะครับเนาะก็ วงกลมไปที่33ก็45 46 56นะครับมันออกได้หมดคู่ตัวนะครับเนาะถ้าสูตรไม่ผิดนะครับ นะมันออกได้หมดนะครับ FC นะครับตัวไม่ได้วงกลมก็ออกคือเก่านะครับเนาะ นะครับ เพราะว่า ทุกสิ่งทุกอย่างเป็นแค่แนวทางนะครับเนาะนะเราไม่สามารถรู้ได้เลยว่ามันจะออกตัวใดนะครับเนาะนะก็ถือว่าออกตรงก็ถือว่าโชคดีไปนะครับเนาะ นะเซียนที่เขาให้มาเพิ่นก็บ่ฮู้คือกันนะครับเนาะ ว่ามันที่ออกตัวใดนะครับ FC นะครับเนาะ สูตรก็คือการเดาชนิดหนึ่งนะครับเนาะเหมือนกับการเดานะครับเนาะแต่ว่ามันก็เป็นแนวทางนะครับเนาะนะก็มีสูตรบวกคือกันนะครับเนาะ บวกลบคูณหารคือกันนั่นแหละนะครับเนาะ FC นะครับใครชอบก็กดติดตามไว้นะครับเนาะกดติดตามกดแชร์กดไลค์นะครับเนาะ นะครับ ก็จะไม่ได้พลาดคลิปดีๆเด่นๆนะครับเนาะของ ลาวพัฒนานะครับวันจันทร์พุธศุกร์นะครับจันทร์พุธศุกร์นะครับเนาะวันพรุ่งนี้ก็เป็นวันจันทร์นะครับเนาะแล้วก็วันพุธวันศุกร์นะครับจันทร์พุธศุกร์ตลอดนะครับเนาะ นะการมีเวลาก็ได้ลงให้ตลอดนะครับเนาะสำหรับ เซียนหลายๆคนหลายๆท่านนะครับเนาะ นะก็มีเข้ามีหลุดนะครับเนาะงวดนะก็งวดที่ผ่านมาก็ นะวันศุกร์ก็สนุกเปรมปรีกันไปหลายท่านนะครับเนาะนะเข้าหมดแทบทุกเซียนนะครับเนาะผิดแค่เซียนอุดรคนเดียวนะครับวันนี้เซียนอุดรมาแก้มือ <laughs> มาแก้มือนะครับเนาะไม่ใช่ว่ามาตืมอีกหรือเปล่านะครับพี่น้องเอ้ยนะครับเนาะก็ใช้วิจารณญาณก็แล้วกันนะครับเนาะ ก็มีนะครับแนวทางลาวพัฒนานะครับเซียนอุดร4 พฤศจิกายนนะครับเนาะ 2567 นะครับให้เด่น 3 4 5 นะครับ จับคู่ก็มี 36 32 33 39 41 44 45 46 นะครับ 59 50 5 15นี่ตัวเก่าตัวนี้เนาะ15 56 นะครับ FC นะครับหวยลาวพัฒนาออกได้ทุกรูปแบบนะครับเนาะออกตัวเก่าก็ออกอยู่ประจำนะครับเนาะเอาซ้ำๆกันอยู่นั่นก็เหมือนเดิมนะครับเนาะนะเรียกหวยลาวพัฒนาออกแบบ ไม่จำกัดนะครับเนาะออกวนๆเวียนๆอยู่มองเก่านะครับเนาะ FC นะครับมันอาจจะออกตัวเก่าก็ได้เนาะเนี่ย15นะครับเข้าหมดนะครับเข้าได้หมดนะครับตัวที่ไม่ได้วงกลมนะครับเนาะอันที่วงกลมนี่คือเซียนอุดรคนชอบนะครับนี่นะครับเนาะ เนี่ยเซียนอุดรชอบก็คือมี36 33 45 46 56แล้วก็59นะครับเนาะ นะก็ใช้วิจารณญาณก็แล้วกันนะครับเนาะทุกสิ่งทุกอย่างเป็นแค่แนวทางนะครับเนาะนะทุกสิ่งทุกอย่างเป็นแค่แนวทางก็ให้ใช้วิจารณญาณก็แล้วกัน นะครับสำหรับของเซียนรุ่นนะครับเนาะเซียนรุ่นเดี๋ยววันพรุ่งนี้นะครับเนาะ วันพรุ่งนี้ก็จะตามมาให้คือเก่านะครับเนาะ นะหลังจากงวดที่ผ่านมาก็เข้า8338เหมือนเดิมนะครับเนาะก็ถือว่าผ่านนะครับเนาะ เดี๋ยวพรุ่งนี้นะครับพรุ่งนี้ไปตามกันนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้ไปตามวันหวยออกเลยนะครับเนาะสำหรับเซียนรุ่นนะครับต้องได้วันหวยออกนะครับ FC นะครับเนาะเดี๋ยวเซียนจะส่งมาให้วันหวยออกนะครับนะช่วงเช้านะครับ ก็ทันอยู่หรอกครับ FC นะครับผลลาวพัฒนาออก 2 ทุ่มครึ่งนะครับเนาะ รับรองว่าทันแน่นอนนะครับสำหรับท่านที่กดติดตามไว้นะครับเนาะที่กดติดตามไว้นะครับเนาะนะก็จะมันจะเด้งขึ้นนะครับเนาะหรือว่า ใน Shorts นะครับเนาะในคลิป Shorts ก็จะมีเหมือนเดิมนะครับเนาะนะก็อาจจะเด้งไวสักน้อยนะครับเนาะก็ติดตามไปนะครับเนาะไม่ว่าจะเป็นทางช่อง YouTube แล้วก็ว่าคลิป Shorts นะครับคลิปสั้นนะครับเนาะ นะก็ไปกดดูกันนะครับเนาะช่วยกันกดติดตามกดแชร์กดไลค์นะครับเพื่อไม่ได้พลาดคลิปดีๆคลิปเด่นอ่ะก็มาดูใหม่ย้ำไปก่อนนะครับเด่น3 4 5นะครับ เนาะ36 32 33 39 41 40 45 46 59 50 15แล้วก็56นะครับเนาะนะชอบก็กดติดตามไว้นะครับกดแชร์กดไลค์อ่ะแคปไปก่อนนะครับแคปไปครับเนาะแคปไปก่อนเลยนะครับนะเดี๋ยวก็ไปตามคลิปต่อๆกันไปนะครับเนาะจากของใครกันบ้างนะครับเนาะไม่ว่าจะเป็น ของ หนุ่มไอ้นันเซียนลำปาวนะครับคนกทมนะครับคนโคราชนะครับเนาะ นะหลายๆคนหลายๆท่านนะครับเดี๋ยวเราไปตามกันนะครับเนาะอ่ะวันนี้ก็ขอให้โชคดีกันทุกคนเด้อ 2 ทุ่มครึ่งนะครับเนาะชอบกระจัดขัดกระผ่านนะครับสวัสดีครับ